ดวงของชาวราศีกันนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา 22 สิงหาถึง 21 กันยา เป็นโหราศาสตร์สากลนะคะ ถ้าไม่ทราบลัคนาสากลให้ดูในช่วงเวลาที่บอก ราศีกันคุณจะมี full moon new moon อยู่ในเรือนที่ 3 แล้วก็เรือนที่ 7 นะคะ เรือนที่ 3 จะเป็นกลุ่มสังคม แต่สังคมทางใกล้ อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะ ถ้าอยากจะเดินทางใกล้ๆ หรืออาจจะแบบเหมือนย้ายที่อยู่ เจอเพื่อนฝูงสังคมใหม่ๆ มีโอกาสได้ ถ้าใครโสด ราศีกันมีโอกาสที่คุณอาจจะเจอคนรักคนถูกใจ เพราะว่ามี ฟูมูลอยู่ในเรือนที่ 7อ่ะ มัน แล้วอยู่ในเรือนราศีธาตุน้ำซึ่งเป็นเรือนคู่ครองของคุณเนาะ ไม่เคยมีมาก่อน เพิ่งเป็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ อาจจะไปถูกใจหรือได้เซ็นสัญญาได้รับ การโชคดีทางด้านการงานอะไรใหม่ๆได้เหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าใครก็ตามนะคะ มีความคิดอยากจะกู้หนี้ยืมสิน หรือไปทำงานเกี่ยวกับพวกเงินประกัน เครดิต กลุ่ม ดอกเบี้ย เงินค่านายหน้ามีโอกาสได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งหัวร้อน เพราะว่าในช่วงเวลาดาวพุธมันเดินตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 23 24 เมษาเนี่ย ดาวพุธมันเดินถอยหลัง คุณจะรู้สึกว่าอะไรก็ยังติดขัดอยู่ มันเป็นช่วงหยุดยาวของคนไทยด้วยเนาะ ก็การงานมันอาจจะยังสตั๊ก ก็โชคดีที่มันมาเดินถอยหลังช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้คิดทบทวนอะไรเงี้ย วางแผนการงานของตัวเองดีๆ มันยังไม่ขยับ รอให้มันขยับหลังจากปลายเดือน มีโอกาสที่ดี อย่าหัวร้อนละกัน เพราะว่าคุณจะรู้สึกว่า ยิ่งพยายามมันจะยิ่งไม่ค่อยได้รับการร่วมมืออ่ะ ยิ่งพยายามยิ่งรู้สึกว่าติดขัด ทำไมคนให้ความร่วมมือน้อยจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดาวจันทร์ทำมุมดีกับดาวศุกร์ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ จะได้เงินได้ทองอยู่ แล้วแต่ว่าจะใช้เยอะนิดนึงละกันนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ใช้เงินเยอะนะ ดาวพฤหัสดาวยูเรนัสทำมุมดีกับดาวเสาร์ คุณมีโอกาสที่ถ้าใครมีคู่รักอยู่แล้วเนี้ย อยากจะทำให้มันความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นขึ้น ทำให้ความรู้สึกมันผูกพันกันมากขึ้นอะไรเงี้ย หรือการทำงานใดๆก็ตาม ถ้าทำงานกับคู่รักก็รู้สึกว่าคู่รักมาเติมเต็มนะคะ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่แย่เพียงแต่ช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลัง มันอาจจะล่าช้าการติดต่ออะไรก็ตามนะแต่คุณจะได้สังคมใหม่ได้กลุ่มคนที่รู้จักใหม่ๆมีการเดินทางมีการย้ายถิ่นฐาน แล้วมันจะดีนะคะ ดาวไม่ได้แย่เลยค่ะดาวไม่ได้แย่ถือว่าดาวโชคดาวค่อนข้างดีแล้วก็ไม่ได้ทำมุมเสียกันใน ราศีของคุณนะคะ ในช่วงสักประมาณปลายเดือนเนี้ยดาวอาทิตย์จะเริ่มขยับเขยื้อนคุณจะรู้สึกว่าการงานมันจะโล่งขึ้น connection อะไรจะดีขึ้นดาวพุธก็จะเดินหน้า อาจจะได้ข่าวดีอะไรแบบปุบปับแต่อย่าหัวร้อนนะอย่าเพิ่งแบบหงุดหงิดอย่าเพิ่งรีบร้อนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าปลายเดือนคุณอาจจะรู้สึกแบบอยากจะ ได้ connection อะไรเพิ่มเติมจากทางไกลซะด้วยซ้ำนะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ